กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในกับช่อง Changgrean channel วันนี้จะมา เล่น Minecraft Research กันนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ อ่ะพิธีกรช่วยบอกหน่อย ไป
ฉันคือพิธีกรในรายการ Minecraft Research หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นี่คือ อี พี แรกของ ของตอนนี้ คือ ของ เกี่ยวกับสภาพน้ำ
อัตภาพน้ำ
ที่รับ
เทราปินด้วย อ๋อ ชื่อกล่องนี้ใช่ไหม
และมีที่รับให้แกทำสามอย่าง และแกมีตัวช่วยหนึ่งอย่างก็คือ Dictionary ด้วย
อ๋อ โอเค
นี่เลย
แล้วภารกิจคืออะไร บอกมาสิ
และกิจแรก ก็คือ ให้ดูว่าสภาพน้ำมีอะไรแปลกไป ไหม
อืม ก็ดูปกติดีนะ
ว่ามันจะอะไรแปลกไป
เออมันก็ดูปกตินะ แล้วก็มีอะไรอีกภารกิจที่สองล่ะ
ในเกมที่สอง จับ สภาพน้ำให้ครบสามตัวด้วย bucket อันเดียวกับลีห้าอัน
แล้ว bucket อยู่ในไหน
เอาไปไว้ที่กล่องที่กำหนดไว้
อันนี้กำหนดมาอยู่ไหนล่ะ พาไปดู ไหนดิ
นี่เลย
อ๋อ นี่คือที่ส่งภารกิจสินะ แล้วก็ไอ้กล่องนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่แล้ว
ดูเปิดดู อ๋อ ให้เอาไว้จับตะภาพน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วอุปกรณ์ของแกให้ช่วยจับ
โอเค แล้วก็มีภารกิจที่สามด้วยอีก มีอะไรบ้าง
นี่ให้รู้ให้บอกว่าเจ้าตะภาพน้ำมีความสามารถอะไรบ้างโดย การมันและ ใช้ความ สามารถนั้นจริงๆ
อ๋อ สมมติว่าเอาตะภาพน้ำมาแบบโจมตีบลาบลานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ โอเค เริ่มจากภารกิจที่แรกนะครับ ดูว่ามีอะไรแปลกไป ผมว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับ Animal Dictionary แน่นอน ไปที่ Terrapin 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 อยู่ไหนวะ นี่ไง Terrapin อยู่ อ่า เจอละ มันอยู่ในแม่น้ำแล้วนี่มันมาอยู่ในลาวีนได้ไงเนี่ย เออ เจอภารกิจแรกละ โอเค สรุปคุยไปก่อนภารกิจแรกผ่านยัง เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแม่น้ำมันอยู่ในลาวีนอะเห็นไหม
แล้วใช่แล้วแกพาภารกิจแรกแล้ว
โอเค ภารกิจแรกผ่านไปด้วยความง่ายดาย ภารกิจที่สองจับตะภาพน้ำเหรอ อืมว่ามีอุปกรณ์
ใช่แล้ว
เล่มป้ายมันอยู่ในนี้ด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาจับตะภาพน้ำด้วย bucket มันน่าจะเอาตักใส่ bucket นี่ไง เจอแล้วตัวแรก bucket อันเดียวด้วยนะ ไอ้ตักไม่โดน เออ bucket of terrapin เจ็บเจ็บเจ็บเป็นที่ส่งภารกิจที่ส่งภารกิจ วาง จึ๊บ เอาวางไม่โดน อ่ามัดตะภาพน้ำไว้ อ่ะมัดติดกับลีดมาเลย โอเคมา ตัวต่อไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ไง ตัวนี้ลายสวยงาม มา ติดตะภาพน้ำเออ หรือว่ามันเป็นเต่าเออตะภาพน้ำเต่าอย่างเดียวกันแหละคล้ายๆกัน น่าจะเป็นเต่านะมีกระดองด้วย ไป ใส่บักเก็ต มัดมัดมัด จึ๊บ อุ๊ย ออกยาก อ่าตัวที่สามมา จึ๊บ ตัวที่สามตัวที่สามตัวที่สาม อยู่ไหนเนี่ย ตักน้ำก่อนเลย อุ้ยปลาบูมาได้ไงอ่ะ อุ้ยมีอะไรแปลกๆละ ไม่ใช่เพียงแค่ตะภาพน้ำนะที่แปลกไป อุ้ยจมน้ำด้วย มันหายไปไหนอีกตัวหนึ่งน่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อืมจับตะภาพน้ำครบสามตัว โอ้โหอยู่ไหนอีกตัวนะออกมาได้แล้ว จึ๊บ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 มันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคคุณพิธีกร คุณพิธีกร ยอมแพ้ละหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอสรุปว่าภารกิจที่สองไม่ผ่านใช่ไหมหาไม่เจอเลยเจอเออเออนี่ไง <laughs> วิแต่นี่มันตกแม่น้ำแล้วนะ ไป จับเออช่างมันเถอะ
บ่อน้ำไง
มันน่าจะออกมาจากบ่อน้ำแน่เลยแล้วมันไปอยู่ในบ่อน้ำได้ไงเนี่ยมันแปลกๆนะ โอเคภารกิจที่สอง จึ๊บ ไป โอเคภารกิจที่สองเสร็จละผ่านไหมครับคุณพิธีกร
ผ่านครับ
โอเคภารกิจที่สามคืออะไรนะโชว์ความสามารถอ่านี่ไงเจออีกตัวละ จึ๊บมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนเต่าเต่า เอามัดไว้ เอามัดไว้ที่ไหน เอามัดไว้ตรงนี้ก่อน จึ๊บ แล้วก็เอามาหนึ่งตัว นี่ นี่ ผมว่าเอาแรกเอาให้มันผสมพันธุ์ก่อนละกัน โอ้น้ำเต็มเลย อุ้ยเอาลืมเอาชีวิตมาชีวิตชีวิต นี่เนี่ย ชีวิตสีกลาส ไป เอาหญ้าไปกิน หญ้าไปกิน น่าจะผสมพันธุ์กันไหม เออ ขี่หลังกันด้วย พี่น้อง โอเค น่าจะเป็นอันแรกแล้วแหละ ผสมพันธุ์กันละ อันที่สองโชว์ความสามารถ อ่ะ เหยียบ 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 เต่าต้องโดนเหยียบ ขี่เดี๋ยวมาริโอ มาริโอ อ่า ไอ้โดนเอง อันตรายมากเลย โอเค คุณพิธีกร ผมโชว์ความสามารถทั้งหมดละ นี่ก็คือความสามารถของแรกของมัน ผสมพันธุ์แล้วมันจะออกมาเป็นไข่ แล้วก็ความสามารถที่สองก็คือเวลาเหยียบมันอะ มันจะกิ้งไปกิ้งมา ผ่านไหมครับ
มันเหมือนที่คุณโดนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ โดนเจ็บมากเลยเนี่ย ดีดาเมจแปดเลย เลือดจะหมดแล้ว
ผ่านสิครับ คุณลงทุนขนาดนั้นอ่ะ
โอเค งั้นสำหรับ อี พี นี้ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ มันมีปลาบู่ในบ่อในน้ำนี้ได้ไงเนี่ย เพราะมันปกติมันอยู่แถวๆสวามนู่นน่ะ อืม
ใช่ใช่
โอเค งั้นสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บาย
เออ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องหมาเพี้ยน Channel นะครับ ที่มา collab กับช่อง Changgrean channel ในวันนี้ ถ้าใครอยากไปดูก็ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย